อือสามเหลี่ยม เบิ่งดู มันมันเด้ หนาอีก นะ เป็นสามเหลี่ยมทองคำ สี่เหลี่ยมทองคำ หน่วยใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่อยู่ ใหญ่กว่าชุมก่อน อันนี้หน่วยปลายมันเป็น ใหญ่อยู่พี่น้องใหญ่อยู่ มีมีมีหลายหน่วยอยู่ มันนั้นเป็นสามเหลี่ยมพี่น้องคือเข้าใจว่า เนี่ยเป็นยังเป็นสามเหลี่ยม หน่วยใหญ่อยู่เลย แต่หัว มันคือข่อยเป็นแต่หัว นี่นี่หน่วยหนึ่ง นี่ก็สามเหลี่ยมคือกันนั่นแหละ นี่ เป็นเหลี่ยมคือกัน อยู่นี่หน่วยหนึ่ง หน่วยหน่อยก็ได้หลายเลยพี่น้อง นี่ สามเหลี่ยมคือกัน นะ เป็นสามเหลี่ยมทองคำคือกัน ตะกี้งอยอยู่เทิงมันได้ตกปุลง ยอดกะ เกี่ยวมานี่อันนี้ เออแปลกแปลกแปลก แปลกประหลดแปลกประหลาด พี่น้องเอ้ย มีหลายหน่วยอยู่บ่ได้เปิดให้ใบมัน ค่าย โอ้ยอดมันหน่วยพอมันเอามาเกิด นี่ยอดมันยังสิเป็นบากอยู่ ยังสิเป็นหมากหลายอยู่ได้นี่ อันนั้นตัวนี้อันนี้แบบหนึ่งอยู่เด้พี่น้อง แบบนี้ตัวฮ้อนจุก ฮ้อนจุก นี่ ฮ้อนจุกอันนี้นะ เป็นจุกจุก โอ้โหเกือบกระโดดตีนไปละ ขอโทษพี่น้องว่าบ่ม่วน ก็จะเก็บประกาศประคันสมกับบริษัทจ้ะ นี่มันเป็นหน่วยจากสีนั้นคือจังว่าจังบาง นี่เป็นจุกๆจังสีบาง เป็นหัวจุกบางพี่น้อง หน่วยหนา ฉีนได้ มังไอ้โปก็บ่ได้มาเก็บหล่นเบิดล่ะยาหัวมันน่ะ มักติหล่นในหน่วยบักงามๆได้น่ะ หล่นได้หลายค่ะ เก็บไว้กินมันดนก็ได้ เก็บไว้ก่อน มันดน เบิ่งดูพี่น้อง มันดมมันลมผ่านมามันก็ดน นะ หน่วยดีๆอยู่ ว่าแม่นหน่วยบ่ดีเด้อนะ เก็บกองไว้ก่อน อ๋อเทิงก็บ่ได้เก็บ เต็มอยู่ ลมมาแล้วมันผาดกันแล้วมันก็หล่น เออเออมามาไอ้โปกขนาดก็ได้ ตรงโรงงานนะนะ ผาดกันนะก็โดนวางไปเลยเนี่ยมันโดนดง ยามันดอก ยาก็จะสิมาเก็บเอา บ่อยากก็ปานไปนี่ละ นี่ดิอันนี้ก็สามเหลี่ยมเห็นบ่นี่ หน่วยบักใหญ่ คือเนื้อใหม่ออกจากบ่ใหญ่ใหม่ถึกเลย สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม ตัดไปน่ะสิบหน่วยละ โอ้ยพี่น้อง ก็สิมาตัดผักกาดเดี๋ยวไปคั่นส้ม มื้อนี้ก็ค่าเก็บผักเพชรเลย ไปคั่นส้มมีลายอยู่ เขานึกว่าสิบ่ได้จักท่วงได้อยู่เนาะโอ้ยหักเบิดพี่น้องนี่บ่เข้าใจนี่แม่นนกบ่เฮ็ดเป็นบ่ได้ ลมผาดบ่ได้ได้ห่วงห่วงหักเบิดนี่นะ หักเบิดเลย ห่วงเขาคอยตัวแก่ตัวอ่อน นี่ตัวมันบ่แก่กันนะ พี่น้องเอ้ยสิได้เขามันเป็นอีหยังอันนี้ เป็นเขาใต้พ่ายบ่นี่นะ คุณได้ห่วงมันหักนะ ปุ่นหักเป็นแถวอยู่ปุ่นหักเบิด โอ้ย คือเป็นแบบนี้อันนี้นะลมผาดมากหัวหักเบิด สิได้กินอยู่บ่นี่เนาะ หักเป็นเตเลย ห่วงหัก คือเป็นแบบสีวะ ลมมันผาดมามันก็ต้องหัก ดูนะ คุณน่ะ มึงเพิ่นหักลงพี่ ไม่ยังนะมาหูดกินนะอันนี้ ตาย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  หักลงกระบอกเลย เขาคอยก็ได้ เขาหน้าให้เดียวนี่ก็ได้ ปอกซอยนี่เอาเอาไปนำมาถิ่มอยู่ในกระเฮียอยู่นี่วะ กลางมัน มาถิ่มไปเนี่ย ต้นมะฮุงคาชะนูบ่ตกก็จะได้กินหน่วยอยู่ เอาเข้าไปให้กับมันต้นบักใหญ่ๆเลย โหระพาก็ได้ เอาหน่วยมันมากิน กินได้ในซุปมันว่าซุปมันได้ก็กินแล้วก็ทิมัน ลอยเลยพี่น้อง เอาเข้าไปสี่ห้าต้น คือเขาเอาไปลองเบิ่ง ตัวนี้บ่เป็น เขาตัวนี้บ้านที่โพดบ่เป็น ก็ย่าหรอก เอาไปเฮ็ดเฟือง ปลูกเฮ็ด โอ้ยบักถั่ว ผักยาวบ่พี่น้อง บักถั่วถั่วแดง ผักยาวยาว มีลายอยู่ เขาสิบ่เก็บมันนี่ เบิ่งดูในเงามา เบิ่งในเงาเงาบักถั่วนะ มีแต่บักถั่ว บ่แม่นว่าเว้าหลายเด้ กองเอาหยั่วอยู่น่ะ บึ บ่ได้เก็บวันนี้บ่เก็บดอกทางนั้นก็มี โอ้มีหลายอยู่ เก็บไปกินกับบักแตงกับ ในเดียวเครือเดียวนี่เด้ ใช่มานะ เป็นหน่วยสองหน่วยสามหน่วยใช่ปะ ใหญ่ไปละ สามหน่วยสี่หน่วยพุ่น กับพี่น้อง น่ะแตง เป็นยอดบันไดไปพุ่นเออยาวไปพุ่น ไปเป็นหมากติดไปเลย ออกไปนอกกับกวงกินหัว โอเคพี่น้อง มาเก็บบักเผ็ดแต่มารวงมาเลยอยู่นี่นะ ไปเนาะพี่น้องเนาะ กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเก็บบักถั่วบักทางบักแตงบักเต้าน้ำกันเด้อพี่น้อง โอเคบาย อยู่ดีมีแห้งโศกมันดำด้วย เฮงเฮงปังปัง